สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับเข้ามาอีกครั้งนะครับกับนี่ฮะวิธีนะครับขอโชคขอลาภนะครับจากไอ้ไข่นะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาจุดธูปหวยกันนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยฮะ และตอนนี้นะครับธูปก็เริ่มที่จะมอดไหม้แล้วตอนนี้นะครับผมก็จะมาสวดคาถาบูชาไอ้ไข่ให้เพื่อนๆนะครับท่องตามพร้อมๆกันนะ แล้ววันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นกันด้วยคาถาบูชาไอ้ไข่ขอโชคขอลาภนะครับ ตั้งนะโม3จบนะและตามด้วยคาถาบูชาไอ้ไข่ท่องตามพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติกุมารไข่พ่อท่านเพิ่ม จับมหาเถโรลาภะราภาพระวันตุเม ต่อไปก็จะเป็นคำอธิษฐานนะทุกคน ข้าพเจ้าขอให้ตาไข่ช่วยเสริมลาภเสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมหน้าที่การงานเสริมการค้าขายเสริมการเจรจาต่อรองปกป้องคุ้มภัยให้ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวง ขอให้ลูกสมหวัง ที่ตั้งใจไว้ทุกประการด้วยเถิด สาธุสาธุ แล้ววันนี้นะก็ขอให้ไอ้ไข่นะครับให้โชคให้ลาภเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ขอให้ธูปนี้ แสดงให้สมพรสมปรารถนาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอให้ไข่ให้โชคให้ลาภด้วย และตอนนี้นะครับเลขที่ออกด้านล่างเนี่ยที่ผมเห็นนะ คือ5และ6นะครับ เพื่อนๆลองเพ่งดูนะครับว่าเลขอะไรนะแต่ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเลข5และเลข6ครับ และถ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับสนใจอยากลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับผม ลิงก์ด้านล่างครับกดได้เลยฮะ มีมากมายให้เพื่อนๆพี่ๆนะฮะได้เลือกเล่นนะครับลองเสี่ยงโชคดูนะครับผมขอให้นะครับไอ้ไข่นะครับให้โชคให้ลาภให้สมความปรารถนาทุกท่านเลยนะและตอนนี้นะครับธูปก็มอดไปมาถึงเลขตัวที่3กันแล้ว ตอนนี้นะครับที่ผมเห็นนะครับมีหัวหน่อยๆนะ น่าจะเป็นเลข4นะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนฮะและถ้าจะพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไอ้ไข่องค์นี้นะ ผมเนี่ยไปเอามาจากนครศรีธรรมราชเลยนะครับ ปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ดังเลยครับเพื่อนๆพี่ๆฮะ จะขอจะคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับ และถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะอยากสนใจเสี่ยงโชคนะครับผมวันนี้นะครับไอ้ไข่ก็ให้โชคให้ลาภนะครับลิงก์ด้านล่างเลยครับผมลองดูครับมีการเสี่ยงโชคมากมายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ลองดูครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจนะครับผมลิงก์ด้านล่างครับกดได้เลยครับ แล้ววันนี้นะครับ ก็ขอให้ไข่นะครับให้โชคให้ลาภให้พรทุกคนเลยนะครับ ให้ถูกหวยได้บ้านได้รถนะครับ แล้ววันนี้นะครับเลข3ตัวที่ออกมาจากธูปไอ้ไข่นะครับนั่นคือ564ครับเพื่อนๆเลขนี้นะครับผม564ครับ และถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะคนไหนสนใจอยากเสี่ยงโชคนะครับ ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ สุขสมดังปรารถนานะครับได้โชคได้ลาภทุกท่านนะครับสวัสดีครับ